ฉบับนี้นะครับเป็นจดหมายที่เขียนถึงพี่อานนท์นำภานะครับ หลังจาก เหตุการณ์การอ่านคำพิพากษาที่วุ่นวายที่สุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ก็มีโอกาสได้ไปด้วยกันในวันนั้นนะ ถึงพี่อานนท์นำภา พี่อานนท์ครับ ช่วงนี้พี่อานนท์เป็นยังไงบ้าง แม้ว่าเราอาจจะเพิ่งเจอกันไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ผมรู้สึกว่าระยะห่างระหว่างผมกับพี่มันช่างห่างไกลเหลือเกิน 24 ปี 33 เดือนกับอีก 20 วัน มันช่างเป็นเวลาที่นานแสนนานเหลือเกินครับ นานกว่าอายุของผมในเวลานี้ซะอีก พี่อานนท์ครับ ผมรู้จักกับพี่อานนท์จากวันที่พี่ปราศัยทะลุเพดานในม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ ผมฟังคำปราศัยของพี่ที่พยายามสื่อสารไปถึงสถาบันกษัตริย์โดยตรงหลายครั้ง วันนั้นผมอายุแค่ 15 และยังเป็นเพียงเด็กมัธยมตัวน้อย พี่ยังจำวันนั้นได้ไหมครับ วันเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน เหมือนกับสายฝนที่ไหลรินลงมาจากฟากฟ้า แต่ไม่นานก็เหือดแห้งไป พี่อานนท์ครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าฝนตกลงมาบ่อยเหลือเกิน พี่อานนท์ครับ ทุกวันนี้ผมยังมีโอกาสได้เจอพี่อานนท์ที่ศาลอยู่เรื่อยๆ ผมไม่แน่ใจว่าพี่อานนท์จะจำผมได้ไหม แต่ผมยังคงจำรอยยิ้มแบบกวนตีนกวนตีนของพี่ และลีลาการว่าความที่ทำให้ศาลนั่งไม่ติดของพี่ได้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมกับพี่อานนท์ก็เพิ่งผ่านประสบการณ์ร่วมกัน ในวันที่ศาลพยายามจะอ่านคำพิพากษาที่ห้องเวรชี้ใต้ถุนศาลเพื่อกีดกันไม่ให้ประชาชนฟังคำพิพากษา วันนั้นศาลพยายามจะจำกัดผู้เข้าฟังให้เหลือแค่6 คน ไปจนถึงพยายามจะไล่คนที่มาฟังให้ออกจากห้อง ผมคิดว่าพี่อานนท์คงจำได้ดี เพราะพี่เป็นคนบอกกับศาลเอง ว่าให้คนที่อยู่ในห้องได้ฟังคำพิพากษา แล้วถ้าศาลจะเลื่อนก็ให้ใส่ไว้ในเหตุผลไว้ด้วย ว่าเลื่อนเพราะว่ามีคนมาฟังเยอะเกินไป ผมรู้สึกว่าพี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะ พี่อานนท์ครับ วันนี้มีผู้ถูกคุมขังจากคดี 112 มากถึง 32 คน และพี่อานนท์เป็นหนึ่งในนั้น หากรวมถึงคดีการเมืองอื่นๆ ก็จะมีมากถึง 51 คน เป็นตัวเลขที่สูงทีเดียว ยังไม่นับว่ามีการนัดฟังคำพิพากษาคดี 112 ในทุกๆเดือน และแนวโน้มส่วนใหญ่ไปในทางลงโทษมากกว่ายกฟ้อง นอกจากนี้ยังมีการแจ้งความคดี 112 คดีใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆ สถานการณ์เช่นนี้หลายๆ คนก็คงรู้สึกหดหู่และสิ้นหวัง แต่ผมเชื่อว่าพี่อานนท์ไม่ใช่คนคนนั้นแน่ๆ พี่อานนท์ครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ราว 4 เดือนหลังจากที่พี่อานนท์กลับเข้าเรือนจำในรอบล่าสุด พวกเราได้ล่ารายชื่อ 36,724 รายชื่อ เพื่อเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนเข้าสู่สภา จนถึงเวลานี้ผ่านมา 1 ปีกับอีก 5 เดือนแล้วครับ เราพยายามสร้างความหวัง พยายามสร้างหนทาง ในการพาเพื่อนๆที่ถูกคุมขังอยู่ รวมถึงพี่อานนท์กลับบ้าน จากวันนั้นถึงวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม 2567 สภาได้ตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาแนวทางการร่างกฎหมายนิรโทษกรรม แต่ก็สิ้นสุดไปพร้อมกับการถูกโหวตคว่ำข้อเสนอเรื่องหนึ่งข้อสังเกตเรื่อง 112 ในเดือนตุลาคมของปีเดียวกัน ในช่วงนั้นชูศักดิ์ ศิรินิลเคยบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้ามาเหมือนกัน แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย จนกระทั่งในสมัยประชุมที่แล้ววันที่ 9 เมษายนอยู่ๆกฎหมายนิรโทษกรรมก็ถูกบรรจุเข้ามาในวาระเร่งด่วนเฉยเลย แต่ว่ามันก็ถูกเลื่อน ออกมาอีก จนกระทั่งวันนี้มีข่าวว่าสภากำลังจะพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมทั้ง 4 ร่างในวาระที่ 1 สัปดาห์หน้านี้แล้ว พี่อานนท์ครับ สถานการณ์ในสภาช่วงนี้ค่อนข้างปั่นป่วนวุ่นวายทีเดียวพรรคภูมิใจไทยเพิ่งถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลได้ไม่นานนัก ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆก็พากันต่อรองเรียกราคาจากพรรคเพื่อไทย เราจึงยังคงไม่สามารถคาดเดาได้เท่าไหร่นักว่าการพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมจะไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ เราไม่รู้ว่าการพิจารณากฎหมายนี้มีที่มาจากการกดดันกันเองจากพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคหรือไม่ แต่นี่ก็เป็นหนทางในการที่จะทำให้พี่อานนท์ได้กลับมากินอาหารอร่อยๆ มากินลาบก้อยซอยจุที่พี่อานนท์ชอบกิน หากว่ากฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนที่รวม 112 สามารถผ่านไปได้ถึงวาระที่ 3 ซึ่งผมก็คงหวังว่ามันจะเป็นภายในสิ้นปี 2568 นี้ และแม้ว่านักการเมืองส่วนใหญ่จะออกมาให้สัมภาษณ์เป็นเสียงเดียวกันว่านิรโทษกรรมจะต้องไม่แตะ 112 แต่ผมเชื่อว่าเรายังมีแสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ หากว่าในสัปดาห์หน้ากฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนผ่านวาระแรกไปได้ ผมก็คงดีใจเป็นอย่างมาก ที่คงเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว ที่พี่อานนท์จะได้กลับมากินลาบก้อยซอยจุอร่อยๆได้กลับมากอดน้องปราณกลับมาอุ้มน้องขาน ได้ใช้เวลาชีวิตอย่างอบอุ่นกับครอบครัว แต่ถ้ากฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนที่รวม 112 ถูกคว่ำตั้งแต่วาระแรก ผมก็อยากจะขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆที่อยู่ข้างนอก ให้สัญญากับพี่อานนท์ว่าเราจะยังไม่หมดหวัง และไม่ท้อถอยกับการต่อสู้เพื่อเรียกร้องให้พี่อานนท์และเพื่อนๆ ได้กลับบ้านในเร็ววัน และไม่ว่าผลการลงมติของสภาจะเป็นอย่างไร ผมก็หวังว่าพี่อานนท์และเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำจะรักษาความเข้มแข็งของจิตใจไว้เสมอ ผมขอปิดท้าย จดหมายฉบับนี้ด้วยบทกวีที่ผมตัดมาจากหมดจิตหมดใจจะใฝ่ฝันของยังดีวจีจันทร์ ผมคิดว่าบทกวีบทนี้เข้ากับสถานการณ์นี้ มันมีความหวังมันให้ความหวังกับทั้งคนที่กำลังต่อสู้เพื่ออิสรภาพของผู้ต้องขังคดีการเมืองอยู่ข้างนอก และเพื่อนๆที่ถูกพรากอิสรภาพอยู่ในเรือนจำความรู้สึกท้อแท้ก่อเกิดได้ และไม่ใช่ความผิดความคิดต่ำ ทุกคนเมื่อหนาวเหน็บก็เจ็บจำ ทุกคนเมื่อเจ็บช้ำชักท้อใจ แต่คนที่ผิดหวังแล้วยังสู้ ก็คือผู้ที่โลกพร้อมจะยอมให้ ไม่ใช่คนแปลกประหลาดประการใด และมิใช่มีแต่กลุ่มสุขกมล จริงอยู่บางครั้งยังเหวว้า จริงอยู่หลั่งน้ำตามาหลายหน แต่ไม่จริงที่ว่าประชาชน จะมีเพียงคนสองคนบนดวงดาว พี่อานนท์ครับ ผมอยากจะบอกพี่ว่าผมยังคงคิดถึงพี่เสมอ